ที่นะคะก็คือเซนไดกินซ่านะคะ เป็นแหล่งคึกคักของชาวเซนไดในยามค่ำคืนนะคะ เผื่อถ้าใครอยากจะมาหาของกินของนั่งเล่นกรุบกริบก็มาซอยนี้นะคะ ก็มีทั้งคาเฟ่นะคะ มีมงจายากิ มี พวกอิซากายะร้านข้าวร้านปิ้งย่างนะคะ รวมอยู่ในซอยนี้สำหรับคนที่นอนดึกนะคะ นี่นะคะชื่อว่าอิโรฮะโยโกโชนะคะ เป็นเขาเรียกว่าร้านกลางคืนนะคะ ก็ร้านเหล้าร้านอิซากายะทั่วๆไปของเมืองเซนไดนะคะ ซึ่งมีมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ตั้งแต่ปี 1940 นะคะ อันนี้ทาง คนท้องถิ่นแนะนำมานะคะ ว่าถ้ามาเซนไดแล้ว ถ้าเราหิวตอนกลางคืนนะคะ ก็มาที่นี่ได้ เพราะว่าเขาก็มีทั้งอาหารของกินเล่นของปิ้งย่างไก่ทงไก่ทอดไก่ย่างนะคะ ราเมงก็จะอยู่ในซอยนี้นะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุด ของเซนไดนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน้าสาวแซ่บบ้างนะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเราก็เดินเข้ามาในตลาด นี่มันก็จะมีร้านน่ารักน่ารักนะ อย่างอันนี้ก็เป็นคาเฟ่นะคะ แต่งร้านได้แบบว่ามุ้งมิ้งมากเลยอ่ะ มีความเป็นยุโรปนิดๆนะคะ อันนี้ก็ อิซากายะอ๋อจริงเหรอจริงเหรอ นี่ให้ดูให้เพื่อนๆดูน่ารักมาก มีความ วินเทจนิดๆนะคะ อันนี้เขาน่าจะโฆษณา มัทฉะแพ็คนะคะ นี่ แพ็คกึนะคะ แพ็คหน้า และนี่ก็เป็นแบบพวกอิซากายะนะคะต่างๆ อันนี้มีความร็อกร็อกนิดนึงก็เป็นสีสัน ช่วงนี้เรามาช่วงฮาโลวีนนะคะ เขาก็จะ decoration ร้านแบบเป็นฮาโลวีนนิดๆนะคะ นี่นะคะก็เป็นสีสันยามค่ำคืนของเมืองเซนไดนะ ก็จะมีบรรยากาศ ร้านเก่าๆ ก็มีเสียงหัวเราะเสียง การเลี้ยงฉลอง โอ้มีห้องน้ำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเผื่อใครอยากจะดูสีสันยามค่ำคืนนะ ของซอยนี้ก็คือคนท้องถิ่นเขาแนะนำมาโดยเฉพาะนะคะ ก็มีหลากหลายสไตล์ อันนี้เป็นอะไรหมูย่างคารูบิอุ้ยดูน่าสนใจมากค่ะ นี่นะคะ เนี่ยเมนูอาหารเขาก็มีแบบเป็นสไตล์เกาหลีด้วยนะ อันนี้เป็นหมี่เย็น เขาเรียกอะไรเรเมนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ปิ้งย่างมีกงมีไก่ มีกิมจินำหมุน อันนี้น่าจะเป็นสไตล์เกาหลี เป็นร้านปิ้งย่างนะคะ นี่ก็เป็นยากิโทรินะคะ ร้านกงร้านไก่
ชื่อร้านบูจางแปลตรงๆว่าร้านน้องหมู
บูจางแต่ดูโคม ซ่อมแล้วซ่อมอีกมากเลยนะคะ
บูจังแบบเป็นหมูดูดรั่ว
<laughs>
พอเลิกงานแล้วแอบมาแบบกินโคม
นี่นะคะ คือในซอยนี้กลางวันเขาก็เปิดนะคะ ก็มีที่ขายอาหารด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะมาทะลุกับถนน Shopping Street นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็คือเป็น Shopping Street นะคะ ตรอกนี้นะ อิโรฮะโยโกโชนะคะ อิโรฮะโยโกโชนั่นเอง ซอยนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือเป็นตลาดที่บอกนะคะ ชื่อว่าอิโรฮะโยโกโชใช่ไหมคะ ทีนี้ความน่าสนใจก็คือคำว่าอิโรฮะเนี่ยมีความหมายว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้สาวแซบก็ไปถาม การท่องเที่ยวของเซนไดนะคะ เขาก็แนะนำว่าอิโรฮะเนี่ยมันเป็นหน่วยนับนะคะ ในสมัยโบราณเขาจะไม่นับอิจินิซัง แล้วก็เขาก็จะนับด้วยอิโรฮะ แล้วก็มีตามไปอีก แล้วคำว่าอิโรฮะเนี่ยก็เป็นตัวอักษรนะคะ สมัยก่อนเขาไม่มีอาอีอูเอโอนะคะ เขาก็จะมีอิโรฮะ แล้วเขาก็นับต่อไปอีกนะคะ ก็น่าสนใจมากๆเลย ถึงเชื่อได้ว่าถนนเส้นนี้ตรอกนี้มีมาตั้งแต่สมัยหลังสงคราม ก็คือเก่าแก่และในปัจจุบันก็ยังคงได้รับความนิยมเช่นเดิมค่ะ ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันธรรมดานะ ก็ยังมีลูกค้ามีคนคึกคักนะคะ โอเค เผื่อถ้าเพื่อนๆแวะมาที่เซนไดก็มาเดินเล่นที่นี่ได้นะคะ เขาเปิดตอนกลางวันด้วยนะ
โอ้
นี่นะคะเขาก็มี2ซอยนะคะ คู่ขนานกันเนาะ ยังไงเพื่อนๆลองเดินเล่นดูนะคะ แต่ว่าจำธงอันนี้ไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ธงเขียวดำแดงนะคะ แล้วก็ลักษณะทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่ โอเค ไปแล้ว เนี่ยนะคะ ถ้าเดินมาที่ถนนซันมอร์สตรีทนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอ ตอกซอกซอยเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างอันนี้ชื่อบุงกะโยโกโชนะคะ โอ้ และในตรอกนี้นะคะ ก็มีร้านเกี๊ยวซ่าแห่งแรกของเซนไดนะคะ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานจริงๆ ส่วนข้างหน้าเป็นร้านโซบะนะคะ แล้วก็ที่เซนไดอะค่ะ เขาจะมีมิโซะอร่อยเป็นมิโซะแดงนะคะ ก็เพื่อนๆมาลองดู
พื้นที่ตรงนี้นะคะ
โอ้
สมัยก่อนนั้น ชินเดน
へえ。
ชินเดนมาโจ
うん。
ชื่อเก่าแล้วก็ทางนี้ไป คิไรซึมิชื่อซนจิวัดชื่อซนจิ
あとこれ、明日行く仙台城。
เอ
ด้านนี้ ไปเอโดะนิฮงบาชิ
อ๋อ ไปโตเกียวคือไปทางซ้าย
ไปโตเกียวทางซ้าย
อ๋อ ก็คือบอกทิศทางนั่นเองนะคะ เป็นหมุดที่เขาทำเอาไว้ ในถนนคริสโรดนะคะ
へえ。
พวกเรารวมพลค่ะ
はい。
เหยียบเซนไดอย่างเงี้ยเหรอ
เหยียบเหรอ
ไม่ดีไหมยังไงดีวะแบบ
ไม่ดี เหยียบจูซอนจีอย่างนี้เลยเหรอ
คิมาชิตะอะไรเงี้ย ใช่ทุกคนมาถึงแล้วนะคะ เซนไดนะคะ
สไมลูถ่ายให้หน่อยค่ะสไมล์
ถ่ายรูปเลยค่ะ <laughs> ทุกคนสมายอยู่นะคะ ใช่ อ๋อ มีมา โอ้ คุณมะนาว
พอไหม ขอบค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้พาเพื่อนๆมาดูตลาดหรือว่าตรอกนะคะ ที่เป็นร้านรวบรวมของอิซากายะนะ ตั้งแต่เซนไดกินซ่านะคะอิโรฮะโยโกโชแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ บุงกะโยโกโชนะคะ ทั้ง3ตลาดเนี่ยก็เป็นซอยเป็นตรอกที่ได้รับความนิยมนะคะ ในช่วงยามค่ำคืนเผื่อว่าใครหิวตอนดึกๆนะคะ อยากหาร้านที่ local นะคะ ก็ลองมาเดินที่นี่ก็ได้ แล้วก็ตลาดที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งนะคะ ก็คือตลาดอิโรฮะโยโกโชนะคะ อันนั้นก็คือมีความเก่ามากๆนะ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกหลังสงครามโลกครั้งที่2นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นตลาด บุงกะโยโกโชนะคะ ซึ่งบุงกะโยโกโชเนี่ยเป็นร้านที่ชาวเมืองหรือว่าคนท้องถิ่นมามากที่สุด เนื่องจากอยากจะหลีกเลี่ยงความ แออัดหรือว่าคับคั่งของ อิโรฮะโยโกโชนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือร้านค้าดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่แบบเนิ่นนานมาแล้วนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่บุงกะโยโกโช เพราะว่าที่อิโรฮะโยโกโชเนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนแปลง มีร้านค้าใหม่ๆ มีคาเฟ่อะไรมาเปิดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราชอบอะไรชอบแบบไหน โอเค เสียงหาย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้วิธีการเดินทางง่ายๆนะคะ ก็อยู่ที่ซันมอลนะคะพลาซ่าเพื่อนๆก็เดินตรงเข้าไปได้เลยนะคะ ตลาดจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ โอเคค่ะ คิดว่า Night Life ในเซนไดน่าจะเพิ่มสีสันให้เพื่อนๆได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ